สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ ดันต่อจ้า เกี่ยวข้าวลูกค้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปเกี่ยวของตัวเองนะคะ เนี่ย ดูนะทุกคนฝนตกอีกแล้วนะคะ สาวโบเรียนมาสันค่ะ ก็ตก รถก็ฝนก็ตกนะคะ รถรถเข่าเฟื่องกระติดข้อรถนะคะ รถเกี่ยววันนี้ก็ตอนเย็นก็มาตามตูดรถเสียเนกนะคะ ส่วนสาวนุ่นกับเสียนกก็ไปเกี่ยวข้าวรอแล้วค่ะ เกี่ยวข้าวนาตัวเองนะคะ นี่เราก็ออกจากบ้านสวายนะคะ มุ่งหน้าเข้าสู่บ้านหินโคนนะคะ เกี่ยวข้าวตัวเองเนาะ เห็นสาวนุ่นไลฟ์สดนี่ข้าวเต็มอุ้มแล้วว่าสั้น ฝนตกแล้วก็หยุดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีลมอากาศเริ่มเย็นลม ฟ้าก็เริ่มสว่างขึ้นนะคะ อันนี้ก็เดินทางค่ะ หนาวพี่น้อง <laughs> คอยเปียกอีกแล้วมื้อนี้ เมื่อวานเปียกแล้วนะคะ แต่วันนี้เปียกอีกจ้า ผ้าคลุมก็มีนะคะ แต่คลุมไม่ทันทุกคน บอกเลยว่าคลุมไม่ทันนะคะ อันนี้เราก็จะดันยาวเลยนะคะ ของตัวเองก็คือใช้โอกาสตอนเย็นนะคะ ซึ่งลูกค้าไม่ค่อยจะเกี่ยวตอนเย็นนะคะ เพราะว่าก็รู้ๆกันอยู่นะคะ ว่าหน้าฝนเนาะก็จะเกี่ยวของตัวเองก็ตอนเย็นนะคะ หลังเลิกงานเราก็จะดันของตัวเองนะคะ เพราะว่าปีนี้พ่อใส่ข้าวมะลิค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ดันค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ทุ่งนาเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวเสร็จไหมวันนี้จะเกี่ยวเสร็จกี่ทุ่ม เดี๋ยวรอติดตามนะคะ เดี๋ยวสาวโบก็ขับรถ ไล่ตามตูดเสียเน็กนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันทุ่งนาจ้า ถึงทุ่งนาอันแสนกว้างขวาง ถึงทุ่งนาแล้วทุกคนโว้ยกล่องข่อยใส่เขียดพี่น้องมันเราเป็นแนวนี้แหมถึงแล้ว ถึงหน้าแล้วรถเสียเนกบ่ทันลงอยู่พูนบักสมบุญมันอยู่พูนพี่น้องพูนพูนพูนเห็นแต่ไฟมันสั่งฮีงก็มานะงานนี้ อยู่รถเกี่ยวกับสั่งนก เออมือตื้อมือเตือจะเบิ่งนี่ที่ฝนตกแล้วก็แซะเปียกจืนจื้อทำไมเขาจอดรถแบบนั้นล่ะทำไมเขาจอดรถจังสัน ตั้งแต่นี้จนวันตายสเน่ เราแต่ให้ดี นุ่นเสบียง เอาไหม โอ้ยกไม่ไหว เอ็งไปคลองถมเอ็งได้อะไรเอ็งบอกมา เอ็งได้ไปคลองถมไหม
เดี๋ยวหนาว
โอ้หนาวจนนะเขาก็เปียก เดี๋ยวขึ้นก่อนนะทุกคนแป๊บ หมอน อีห่านี่ เอาหมอนในจังไหนเราก็ขึ้นมาที่สูงแล้วนะคะทุกคนนี่ก็ถ่ายจากมุมสูงนะคะโอ้ย คูปต้า บ้าพลังเสียนิกไปแล้วพี่น้องพูนจวดละ อ่า อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะ อันนี้เอาไปขายนะพ่อบอกไปขายครับขาย พรุ่งนี้นะคะมาลุ้นราคากัน มันจะได้เท่าไหร่นะฮะ นี่ พูนสมบูรณ์อยู่พูนไกลเติบดิพี่น้องพูนอะ มองในโทรศัพท์มันใกล้นะเดินนี่อย่างไกลเลยเอาหนูพ่อเดินไปแล้ว ท้องฟ้านะนี่ ท้องฟ้าก็จะมืดนะคะมีฟ้าแลบแป๊บแป๊บแวบแวบแวบนะคะลมตอนนี้คือลมลมเย็นมากตอนนี้เราอยู่ข้างบน รถสาวนุ่นนะคะทุกคน หิวข้าวแห้งเจ็บท้องแห้งอยากอาบน้ำนอนหนาวหนาวเปียกกับเปียก โอเคพี่น้องเดี๋ยวถารถมาถอยเขาซะก่อนเนาะ มาแล้วนะครับสมบูรณ์น่าจะอุ้มที่สามนะ สาวนนท์ก็เกลี่ยข้าว หลังจากที่นอนพักผ่อนไปแล้วประมาณห้านาที ขายจะขาย <laughs> ไกลไกล บอกไหม ไกล
มานี่
อะไรเกาะ มืดจ้ามืดจ้ามืดจ้ามืด
ไม่ต้องขยับรถไว้กันแหละ
ไกลไกลไกลช่างบอกให้ไกล ผมมีมองทางแล้วเขามาอุ้มเดียว เดี๋ยวไปไกลก็เด้อค่ะพี่น้อง ไม่ค่อยจะรีบเลยนะดู เทข้าวเสร็จเก็บพับเรียบร้อยนะ เหลือคูบต้าค่ะเก็บงาน โอ้ <laughs> โอ้ได้หนูด้วย <laughs> สาวนนท์นะนี่โกย โกยข้าวค่ะ ก็จะไว้ในอุ้มอย่างนั้นเหรอวิ่งขึ้นรถอย่างนั้นเลยเหรอ
เป็นอะไรคุณว่า
ฮะ
เป็นไรหรอก
บอก จวดพี่น้องจวด
เดี๋ยวจะเสียใจ
อะไรนะ
แก้วที่เสียใจที่มันลงตั้งแต่ทีแรก
เอาบ่ อีลีติ แม่นบ่ อีลีติ วาย เอาคือบอล่วงละนี่ เอา เอา <laughs> อย่าเผาดิล่ะ <laughs> เดี๋ยวลงก่อน และแล้วก็เสร็จนะคะนาบ้านหินกูน กลับบ้านลาวค่ะ ลูกลาวรออยู่ <coughs> พี่อี ไปงานช้าง บอดอก <laughs> แล้วก็จะขับรถกลับบ้านนะคะ ส่วนอยู่อุ้มเสียนี้ก็เอาไว้เทตอนเช้านะคะทุกคน เห็นว่าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวไม่ยัง อ้ว <coughs> ก็ แยกย้ายกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่ทุ่มแล้วเนี่ย สี่ทุ่มสี่สิบห้าไปถึงบ้านก็พอดีละค่ะ หาทุ่มกับหกทุ่มอาบน้ำกินข้าวนอนเท่านั้นตัวพี่น้อง นี่ก็เป็นหนึ่งวันในการทำงาน โอเคพี่น้อง เดี๋ยวจำพอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ